They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold but on my fists, we fire starters, starters. Uh, one out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could ties. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
ถ่ายหมดแล้ว โอ้โห โอ้โห มาแล้วฮะ Koenigsegg Regera โอ้โห คนวิ่งตามกันนะฮะ โอ้โห ดูปฏิกิริยาผู้คนครับ
When you want to buy something very cool and nice, you buy Koenigsegg.
เจ้าของใจดีนะฮะ เดิน หมวกขาวนะฮะ เดินแจกโดนัทครับ Carrera จี ที มาจอยครับ โอ้โห โอ้โห
Rise, part of my size, trying to make sense of it all comprised. Yeah, highs, highs, been in these skies. I was stuck down, feeling paralyzed, but I'm up now. We all too lit.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ pb Supercar อีกครั้งนะครับ ผมภาพแล้ววันนี้เนี่ยได้ข่าวมาว่าวันนี้มีรถ Koenigsegg นะฮะ Regera Kejsare นะฮะ มาอยู่ที่นี่ เรียกว่าเขาจะมาให้ถ่าย photoshoot แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เขาก็บอกว่าทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยนะฮะ พร้อมกับรักษาระยะห่างเพื่อที่จะถ่ายรูปได้นะฮะ ไม่งั้นเขาจะไม่ให้เข้างาน วันนี้ผมก็จะรักษาระยะห่างอยู่ระดับหนึ่งนะฮะ เราเคยถ่ายคลิปมารีวิวละเอียด แต่วันนี้เราขอรีวิวแบบระยะห่างนะฮะ ตามไปดูเลยดีกว่านะฮะว่ารถคันนี้เนี่ยสุดแค่ไหนเท่แค่ไหนโหดแค่ไหนนะฮะ นี่นะฮะก็เป็นบรรยากาศที่คนมายืนรอกันนะฮะดูฮะ คือทุกคนเนี่ยเขาก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยนะฮะเพื่อความปลอดภัย อันนี้เป็นกฎนะฮะแต่รถก็ยังไม่มาฮะตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบ ได้แล้วฮะ คนก็ยืนรอกันแต่ว่ารถยังไม่มาเลยฮะไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ แต่ดูคนรอเยอะเหมือนกันนะฮะ ผมก็นี่นะฮะ social distance ของจริงนะฮะ <laughs> ดูฮะ จอดอยู่คันเดียวเลยครับ คนอื่นเขาไปจอดโน้นผมก็มาจอดแยกนะฮะ แล้วก็ยืนห่างจากคนอื่นเลยนะฮะ โอ้โห มาแล้วฮะ Koenigsegg Regera Kejsare นะฮะ โอ้โห สุดครับ นี่นะฮะ มาตามนัดจริงๆครับ หล่อมากๆเลยนะฮะ โอ้โห เจ้าของนะฮะ คนนี้ ของจริงครับ มาจริง ตามจริงนะฮะ Kejsare นะฮะ แปลว่าจักรพรรดิครับ โอ้โห คนวิ่งตามกันนะฮะ แต่ว่ารักษาระยะห่างครับ โอ้โห สุดจริงๆครับ อันนี้ผมยืนระยะห่างเลยนะฮะ ขอเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยนะฮะ โอ้โหดูปฏิกิริยาผู้คนครับ มากันเยอะมากฮะแล้วก็เขาก็ไปอยู่ตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวผมก็คงจะอาจจะตามไปอยู่ห่างๆนะฮะเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะฮะ โอ้โหดูปฏิกิริยาผู้คนครับ ตามกันเยอะนะฮะวันนี้น่าจะมาประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ คนนะฮะระหว่างที่เดินไปเนี่ยผมจะพูดไปด้วยนะฮะเจ้าของคืออาทิกชานะฮะซึ่งเป็น น่าเป็นคนอเมริกันเนี่ยแหละแต่ว่าดูแล้วอาจจะมีเชื้อสายทางอื่นด้วยนะฮะ คนนี้เนี่ยคือเป็นคนที่โหผมหายใจไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะว่าใส่หน้ากากนะฮะ เดินไปด้วยแต่ว่าคนนี้เนี่ย เรียกว่า ใจเด็ดจริงๆนะฮะกับการที่ตอนนี้เนี่ยเขาขายสินค้านะฮะขายเสื้อ Koenigsegg Kejsare นะฮะ เพื่อที่จะให้คนเนี่ยช่วยกันทำบุญนะฮะเป็นการสนับสนุนโหเหนื่อยนะฮะ เป็นการสนับสนุนให้หมอพยาบาลเนี่ย ได้ คือเป็นการให้กำลังใจหมอพยาบาลดีกว่าในช่วงนี้นะฮะ เป็นช่วงที่เรียกว่าลำบากสำหรับหลายๆคนนะฮะรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งมีความสำคัญมากเขาเลยตัดสินใจช่วยนะฮะนี่ครับไปดูเลยค่ะนะ นี่ครับ ก็เขาก็เปิดให้คนดูแบบจริงๆจังๆนะฮะ แต่ต้องรักษาระยะห่างนะฮะเพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เรียกว่า โคโรนาไวรัสกำลังระบาดนะฮะนี่คือเจ้าของครับ เจ้าของก็เรียกว่า ใจเด็ดจริงๆนะฮะที่เอามา ให้ดูกันอย่างนี้นี่คือเจ้าของนะฮะ คนนี้เลยครับคนที่ใส่เสื้อหมวกขาวนะฮะ มีซูเปอร์คาร์ก็คือมี Aston Martin ตัว Zagato นะฮะ Vanquish Zagato เขาไปจอดโอ้โหแต่คนมุงเยอะจริงๆฮะนี่คือปฏิกิริยาผู้คนฮะเมื่อได้เห็น Koenigsegg Kejsare นะโอ้โหคนชอบมากจริงๆฮะสำหรับรถคันนี้เรียกว่าสวยเด็ดโดดเด่นท่ามกลางแสงอาทิตย์โอ้โหนี่ไม่รู้ว่าอันตรายแค่ไหนนะเพราะว่า ดูครับคนมุงบอกว่า social distance แต่ว่าไม่ค่อยเลยนะฮะ นี่คือยืนกันใกล้มากเลยนะฮะแต่ว่าผมเคยเจอคันจริงแล้ว ถ้าอยากดูคลิปที่อยู่ใกล้ๆแบบจริงๆจังๆเนี่ย ก็กด คลิป ลิงก์ตาม description นะฮะของ PB Supercar เลยนะฮะนี่คือเจ้าของครับ คนนี้นะฮะบอกเลยว่า เขาเป็นคนที่เคยซื้อ Ford จี ที นะฮะแต่ว่าไม่ได้นะครับผมเขาก็เลยออกมาประท้วงฮะ ซึ่งเรียกว่า เขาประท้วงออกมาทีจัดของจริงเนี่ยเขาจัดระดับ Kejsare นะฮะซึ่งแปลว่าจักรพรรดิผมจะอธิบายสเปคคร่าวๆของคันนี้เลยดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไงบ้างผมขอพูดจากระยะห่างเลยนะฮะรถคันนี้เนี่ย Koenigsegg Kejsare ซึ่งอ่า Regera นะฮะ Regera แปลว่าการปกอ่าแปลว่าปกครองหรือการปกครองนะฮะในภาษา Swedish แล้วก็คำว่า Kejsare เนี่ย แปลว่าจักรพรรดิในภาษา Swedish นะฮะ รถคันนี้เนี่ยเป็นคันแรกของประวัติศาสตร์ในรัฐจอร์เจียนะฮะที่เป็น Koenigsegg คันแรกเลย แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกแน่นอนฮะที่เขาเอาออกมาให้โชว์ท่ามกลางฝูงชนฮะนี่คือปฏิกิริยาผู้คนฮะ ที่ สนใจกับตัวคันนี้จริงๆนะฮะบอกเลยว่าผมขอบคุณมากที่มีกล้องซูมนะฮะ ดูครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะว่าผมยืนห่างจากผู้คนขนาดไหน นี่คือที่ผมยืนห่างนะฮะ ดูครับไม่มีใกล้คนอื่นแล้วฮะเพื่อความปลอดภัยนะฮะ สำหรับเราทุกคนเนี่ยต้องยืนห่างนะฮะเพื่อความปลอดภัยใส่หน้ากากอย่างนี้นะฮะ ไม่ว่าจะออกไปไหนก็ตามเนี่ยถ้าเป็นไปได้อยู่บ้านนะฮะแต่ถ้าออกมาก็ต้องรักษาระยะห่างแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยมาต่อกันด้วยรถคันนี้เนี่ยใช้เครื่อง ห้าจุดศูนย์ ลิตร Twin Turbo Charge วี แปด นะฮะ เป็นรถที่เรียกว่าใช้ Plug-in Hybrid นะฮะ ซึ่งคำว่า Plug-in Hybrid ก็คือการที่เอาเสียบชาร์จสายไฟชาร์จไฟฟ้าเข้าไปนั่นเองนะฮะรถคันนี้เนี่ยความความเร็วศูนย์ถึงร้อยเนี่ยได้ในเวลาแค่ สองจุดแปด วินาทีครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ หลายๆคนก็บอกเอ้ารถคันนี้เนี่ยเร็วกว่านั้นไม่ได้เหรอมันเป็นเรื่องของระบบไฮบริดนะฮะระบบไฟฟ้าซึ่งไม่สามารถทำความเร็วสูงเกินกว่านั้นได้เท่าไหร่นะฮะแต่ว่ารถคันนี้เนี่ยที่สำคัญคือมีเกียร์เดียวนะฮะ motivation ของ Christian von Koenigsegg เนี่ยก็คือรถคันนี้เนี่ยเขาต้องเขาได้แรงบันดาลใจมาจาก Tesla Model S นะฮะ ซึ่งเป็นรถที่เรียกว่าไม่มี turbo lag ดีกว่าเพราะไม่มี turbo lag คือเวลาจะ kick in อะไรพวกนี้เนี่ย มันเร็วเหลือเกินฮะพอไม่มี turbo lag เนี่ยก็ทำให้รถคันนี้เนี่ยมันเร็ว ได้ใจเหลือเกินฮะในการที่จะเปลี่ยนเกียร์อะไรต่างๆเนี่ยแล้วรถคันนี้ไม่มีการเปลี่ยนเกียร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แรงเหลือเกินนะฮะแต่ว่าความเร็วสูงสุดเนี่ยในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยก็มีข้อจำกัดอยู่นะฮะ สี่ร้อยสิบ รถคันนี้เนี่ยข้อแตกต่างกับตัวอ่า Agera นะฮะก็คือรถคันนี้เนี่ยเป็น Grand Tourer นะฮะคำว่า Grand Tourer ก็คือรถที่มีความหรูหรานั่งสบายและนี่เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกของ Koenigsegg นะฮะที่ผลิตรถสองรุ่นในเวลาเดียวกันก็คือตัว Agera แล้วก็ตัว Regera นะฮะคันนี้เนี่ยเปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบหก นะฮะและช่วงประมาณปี สองพันสิบหก เนี่ยเป็นต้นมาเนี่ย Koenigsegg ผลิตถึงสองรุ่นนะฮะก็คือ Agera กับ Regera นะฮะ Regera เนี่ย และหลังจากนั้นเนี่ยพอ Agera หมดยุคการผลิตเนี่ยก็ผลิต Jesko ต่อจาก Agera ซึ่ง Agera กับ Jesko เนี่ยเป็นลายการผลิตเดียวกันคือลายที่ลง track เน้นๆเลยนะฮะแต่คันนี้เน้นความสบายเนี่ยก็ยังผลิตต่อกันนะเพราะฉะนั้น Koenigsegg ก็ยังผลิตสองรุ่นนะฮะในปัจจุบันก็คือ ตัว Jesko กับตัว Regera นั่นเองนะฮะเป็นรถที่มีความสบายมากๆแล้วก็ใส่ทั้ง Ambient Light ใส่ทั้ง เอ่อ Apple Play Apple CarPlay ใส่หมดเลยนะฮะเพื่อความสบายและนี่คือ Grand Tourer ของจริงนะฮะสำหรับตัว Koenigsegg Regera นะฮะตัวนี้เป็นตัวที่สเปคพิเศษออกมานะฮะชื่อรุ่นว่า Kejsare นะฮะ Kejsare แปลว่าจักรพรรดินั่นเองนะฮะในภาษาสวี Swedish นะฮะและที่สำคัญนะฮะรถคันนี้เนี่ยหลังจากเอาระบบ gearbox ออกไปแต่ใส่ไฮบริดเนี่ย ก็เท่ากับว่ารถคันนี้เนี่ยมี น้ำหนักเพิ่มตัวน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นแค่ แปดสิบแปด กิโลนะฮะแล้วพูดเพิ่มเติมของสเปคคันนี้ดีกว่านะฮะรถคันนี้เนี่ย ใช้ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้านะฮะ ตอนแรกเขาเคลมไว้ว่า หนึ่งพันแปดร้อย เพราะว่าบวกกับเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะที่มีสามตัวมอเตอร์ไฟฟ้าสามตัวเนี่ย ก็คือตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ที่แชฟต์นะฮะแล้วก็อีกสองตัวเนี่ยอยู่ที่เอ่อเป็นให้กำลังที่ล้อหลังนะฮะเพราะรถคันนี้เนี่ยขับเคลื่อนล้อหลังเป็นเครื่องวางกลางด้านหลังนะฮะแล้วก็เป็นเครื่องวาง อ่าตามยาวนั่นเองนะฮะ รถคันนี้เนี่ยสามารถให้ความเขาเรียกว่าตอนแรกเนี่ยเร็วจริงๆนะฮะ แล้วก็ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอความเร็วสูงๆเนี่ยก็ใช้ระบบการเผาผลาญการผ่านเครื่องยนต์แบบปกตินะฮะเขาเรียกว่าเป็น internal combustion engine นะฮะของรถคันนี้นั่นเองนะฮะ โอ้โห มาเปิดท้ายนั่นเองครับ โอ้โห เท่มากครับ เปิดหมดแล้วนะฮะ เปิดหน้าเปิดท้ายครับ โอ้โห เด็ดมากๆ เจ้าของเปิดจากกุญแจนะฮะ ตอนแรกผมว่านึกเปิดจาก โอ้โห ดูครับปฏิกิริยาผู้คนนะ ชอบใจครับ โอ้โห มาดูท้ายรถกันนะฮะ เท่มากๆจริงๆครับสำหรับคันนี้ เออลืมบอกนะฮะ เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหน้า แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยไว้แค่เก็บหลังคาเท่านั้นนะฮะ เพราะว่ามันแคบเหลือเกินนะฮะ ไม่สามารถที่จะเก็บของได้อย่างอื่นเลยฮะ ด้านหลังก็เครื่องนะฮะ อันนี้เป็นเครื่องวางกลางด้านหลังนั่นเองนะฮะ ด้านหน้าเก็บหลังคา หลังคาเนี่ยต้องเปิดมือนะครับ ไม่มีระบบแบบว่าเปิดประทุนไฟฟ้านะฮะ กำลังปิดด้านหน้าเลยฮะ โอ้โห หล่อๆครับผม ปึ๊บ ปิดด้านหน้าด้านหลังนะฮะ โอ้โห มาครับ เจ้าของจัดของจริงมานะฮะ โอ้โห จัด Rolls Royce เอ่อ Wraith นะฮะ Lamborghini Huracan Performante Spider นะฮะ โอ้โห มี Porsche เอ่อ จี ที ทรี ด้วยนะฮะ โอ้โห นี่คือ Rolls Royce ฮะ โอ้โห แต่คนไม่ให้ความสนใจ Rolls Royce เท่าไหร่นะฮะ Rolls Royce Wraith นะฮะ โอ้โห งามจริงๆครับ Wraith นะฮะ แล้วก็มีตัว Performante Spider นะฮะ โอ้โห มาเป็นคณะเลยครับ แล้วก็ อาร์ เอส หก นะฮะ ถ้าผมดู เอ้ย อาร์ เอส ห้า นะฮะ ถ้าผมดูไม่ผิด โอ้โห มาจอยกลุ่มนี้นะฮะ ด้านนู้นน่าเป็นตัว เอ่อ จี ที ทรี นะฮะ ผมดูด้านโน้นนะฮะ แน่ใจ จี ที ทรี น่าจะ จี ที ทรี ครับผม โอ้โห มีคนมาเพิ่มครับ Carrera จี ที ครับ โอ้โห Carrera จี ที มาจอยครับ โอ้โห สุดจริงๆครับ คนให้ความสนใจครับ โอ้โห สีดำครับ โอ้โห สุดจริงๆครับ วันนี้ บอกเลยนะครับว่ามาแล้วคุ้มครับ Performante Spider Carrera จี ที สีดำนะฮะ เปิดประทุนมาอย่างหล่อครับ โอ้โห จัดไป วี สิบ นะฮะ วี สิบ ครับ โอ้โห อันนี้ วี สิบสอง ครับผม โอ้โห Carrera จี ที เบิ้ลครับ โอ้โห เจ้าของใจดีนะฮะ เดิน หมวกขาวนะฮะ เดินแจกโดนัทครับ คือใครหิวนะฮะ เดินแจกโดนัทกันชิวๆเลยนะฮะ โอ้โห น้ำใจดีมากครับ เรียกว่าใครอยากกินอะไรหิวอะไรก็กินได้เลยนะฮะ โอ้โห สุดจริงๆครับ ผู้คนปีนบันไดกันเพื่อขอไปถ่ายรูปงามๆ สวยๆกันเลยนะฮะ โอ้โห ดูครับ เรียกว่าต่อคิวกันเพื่ออยากจะได้มุมช็อตที่สวยที่สุดไปลง Instagram ได้เรียกยอดไลค์นะฮะ แต่ว่าสำหรับ pb Supercar เนี่ยบอกเลยฮะว่าเราไม่เชี่ยวชาญการถ่ายรูปเท่าไหร่แม้ว่าจะเกิดมาจาก pb Supercar Photography นะฮะ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอมาให้ทุกคนได้เห็น ให้ทุกคนได้รับรู้นะฮะ ถึงความสุดยอดของรถคันนี้นั่นเองนะฮะ อันนี้นะฮะ Porsche Carrera จี ที นะฮะ ห้าจุดเจ็ด ลิตร วี สิบ Naturally Aspirated นะฮะ โอ้โห บอกเลยนะว่า สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับ Carrera จี ที นะฮะ บอกเลยนะฮะว่าเป็น วี สิบ ที่เสียงหวานมากๆจริงๆนะฮะ แล้วรถคันนี้เนี่ยที่สำคัญฮะ คือเป็นไฮเปอร์คาร์ในยุคปี สองพัน ต้นๆนะฮะ กับเครื่อง วี สิบ นะฮะ ในขณะที่ตัว Ferrari Enzo เนี่ยคู่แข่งเนี่ยเป็นเครื่อง วี สิบสอง นะฮะ รถคันนี้เนี่ยนอกจากนี้ก็ยังให้แรงม้าอยู่ที่ หกร้อยสาม แรงม้านั่นเองนะฮะ ในสมัยก่อนถือว่าแรงสุดๆนะครับ โอ้โห เปิดประทุนมาสวยมากจริงๆครับผม ไฮเปอร์คาร์ของ Porsche นะฮะ รุ่นต่อจากนั้นก็เป็น เก้าหนึ่งแปด Spider นั่นเองครับผม นี่คือ Porsche Carrera จี ที แล้วฮะ อันนี้เป็นทะเบียนจอร์เจียเลย คืออยู่ที่รัฐนี้จริงๆ แต่ไม่เคยเห็นขับออกมาเลยนะฮะ วันนี้เขาขับออกมาเลยฮะ บอกเลยว่า โอ้โห เด็ดขาดสวยงามเหลือเกินนะฮะ ดูตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะฮะ เอาออกมาโชว์ด้วยนะฮะ วันนี้เปิดประทุนหล่อๆเน้นๆกันเลยนะฮะ แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตถ่ายห่างๆนิดนึงนะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม ท่อเนี่ยอยู่ด้านหลังตรงนี้นะฮะ อยู่คู่กับ อ่า อยู่ครอบทะเบียนนะฮะ สองท่อด้านหลัง เป็นรถ Porsche ที่สวยมากๆจริง แล้วผมคิดว่าเป็นหนึ่งในคันที่สวยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Porsche เลยนะฮะ สำหรับ อ่า ตัว ห้าจุดเจ็ด ลิตร วี สิบ ของทาง Porsche นะฮะ Carrera จี ที Hypercar ในยุคปี สองพัน นั่นเองครับผม มุมนี้ก็สวยนะฮะสำหรับ Carrera จี ที แล้วก็มี Cesare นะฮะ โอ้โห คนให้ความสนใจมากจริงๆนะฮะ สำหรับงานนี้ก็มีผู้คนหลายๆคนเริ่มกลับไปแล้วนะฮะ เจ้าของบอกขอขอปีนขึ้นไปดูนะฮะ โอ้โห นี่ครับ อันนี้เขาบอกว่า อ่ะ ให้คนอื่นขึ้นไปแทนแล้วกัน อยากถ่ายรูปจากมุมสูง <laughs> จัดกันไปนะครับ สำหรับอยากถ่ายนี่ฮะ Cesare ก็ขึ้นไปปีนไปถ่าย ขอมุมดีๆก็จัดเลยนะฮะ นี่ Carrera จี ที นะครับ โอ้โห เปิดหล่อๆเลยฮะ นี่ครับ โอ้โห Carrera จี ที ครับ เตรียมออกตัวนะฮะ โอ้โห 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 หล่อจริงครับ โอ้โห เฟอร์ครับ โอ้โห มาสั้นๆ Speciale ครับ ไปแล้วครับ เขาขอแค่เข้ามาดูนิดนึงฮะ คนมองกันงงบอก เข้ามาทำอะไรกันฮะ ขออภัยนะฮะ รูปที่ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ เมื่อกี้กล้องซูมไม่ทัน แต่ว่า ตัว จี ที ทรี นะฮะ ขอเข้ามาจอยด้วยครับ Porsche GT3 นะฮะ ขอเข้ามาจอยวันนี้ด้วยนะฮะ จริงๆก็บอกเลยครับว่า เสียงก็หล่อเหมือนกันฮะ เครื่อง สี่จุดศูนย์ ลิตรนะฮะ วี หก เครื่องวางหลังของจริงนะฮะสำหรับทาง Porsche นั่นเองฮะ เขาบอกว่าทำอย่างนี้ขอให้คนได้มาถ่ายหน่อยนะฮะ โอ้โห ล้อนี่รับรองฮะ ผมเชื่อนะฮะ คนนี้ต้องเบิร์นยางหนักพอสมควรนะฮะ ดูล้อครับ โอ้โห ดอกยางแทบไม่เหลือนะฮะ น่าจะหนักอยู่พอสมควรครับ โอ้โห Speciale ครับ เมื่อกี้เบิ้ลโชว์นะฮะ เรียกตามคำเรียกร้องครับ โอ้โห คนก็เดินมากันนะฮะ <laughs> เรียกว่าเป็นเสียงเรียกคน โอ้โห แต่เสียงเครื่อง วี แปด เอ็น เอ ตัวสุดท้ายนะฮะ ถ้าไม่นับ Aperta นี่คือ เรียกว่า เอ็น เอ มันอย่างนี้นี่เองนะฮะ สี่พันห้าร้อย ซีซี นะฮะ ดูปฏิกิริยาผู้คนครับ โหมากันเยอะเหลือเกินนะฮะ โอ้โห ไปแล้วฮะ Speciale ครับกำลังจะเปิดประทุนครับนี่คือวิธีการเปิดประทุนนะฮะ ช่วยกันสองคนนะฮะ แน่นอนครับผมคิดว่าเขาจะเปิดประทุนนะฮะ โดนบังหน่อยนะฮะ หลังคาต้องเก็บด้านหน้านะฮะ เรียบร้อยครับตามที่ผมเดาไม่ผิดนะฮะเพราะว่า จะเข้าไปอย่างนี้ก็ต้อง อ้าว แต่ดูเหมือนจะเอาหลังคาไปเก็บด้านหลังหรือเปล่านะฮะแต่ว่าหลังคาเก็บด้านหลังไม่ได้นะฮะ เขาบอกว่างั้น ชี้ไปเอาไปไว้ไกลๆเลยนะฮะ <laughs> นี่ครับหลังคาเบาเหลือเกินนะครับเพราะทำจากคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะบุด้วยถ้าผมดูไม่ผิดน่าเป็นหนังอยู่ข้างในนะครับดูครับความเบานะฮะของหลังคาโอ้โหเบาหวิวจริงๆ บุด้วยหนังนะฮะข้างในแต่เบาเหลือเกินฮะ นี่ครับคนบอก โอ้โหแทบจะขึ้นไปอยู่ บนรถบรรทุกเลยนะฮะเพื่อที่จะมาถ่าย รถมุมสวยๆโอ้โห ไปแล้วครับ เอาแล้วครับ บอกร้อนเกิน <laughs> ไม่ไหว นี่ครับ เขาคลุมผ้าเรียบร้อยนะครับสำหรับ Kejsare นะฮะ ตัวหลังคาครับผม
Hey guys, I'm Atik.
What's your motivation to to get this car? Like, why did you choose this car over some other cars?
I just like the looks of it, the engineering that goes into it. Can you guys hear me okay?
Yeah.
Okay, good. And then um, just the design. I mean, just look at it. It's beautiful.
Yeah.
So when you wanna buy something very cool and nice, you buy Koenigsegg.
Yeah, I agree. It looks like very nice in person. But the first time I saw it was when uh, I went to Monterey, California,
Yeah.
and I saw uh, this car in front of the Quail.
Yes.
It was so beautiful. I did not know that um, you drove that car in California during that time. It was a, such a surprise to me.
Yeah. That's awesome.
Yeah, and also, why did you choose uh, the name Kejsare?
Kejsare, because um, the name of the model is Regera, so which means to rule. So we said, let's introduce the emperor that rules. So that's why we introduced Cesare.
Yeah, so
It's kinda hard to understand without the mask, you know.
<laughs>
But anyway, I mean, with the mask.
and um, are you a big fan of Koenigsegg after you you start to drive this one, start to own?
I think I was a big fan of Koenigsegg before I even <laughs> drove the car as well.
Oh, okay.
So yes, it's, it's beautiful.
And um, do you plan to have like to add another one in your collection, like once you see the new model?
I hope so. I really hope so. But the new one, the Gemera, that's a beautiful car with the four seats.
Yeah.
It's, it's beautiful. So
Yeah, I totally agree. All right, thank you very much.
you're welcome.
Thank you.
Thank you.
ต้องขอบคุณเขามากเลยฮะที่อุตส่าห์ให้มาสัมภาษณ์นะฮะสำหรับทางอ่าเจ้าของนะฮะชื่ออาทิกนะฮะโอ้โหนี่นะฮะเจ้าของแจกเสื้อ Koenigsegg ฟรีๆนะครับ <laughs> แล้วครับตัวขโมยซีนนะครับ เมื่อกี้ก็มาครับเขาชอบมาอย่างเงี้ยครับ วนๆอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เรียกคนฮะแล้วก็จะไปเบิ้ลโชว์ครับ โอ้โหโอ้โหชอบครับเสียงเงี้ยโอ้โหโอ้โหสะใจครับโอ้โหอันนี้คือบอกเลยฮะตัวขโมยซีนครับ ต้องมารอบที่สองนะฮะรอบแรกก็มาเบิ้ลรอบสองนี่เอามา drift นิดๆหน่อยๆนะฮะเพื่อความสนุกสนานขโมยซีนนะฮะคนก็ตามมาดูกันเยอะนะฮะดูฮะคนก็สนใจให้ความสนใจสำหรับตัว Speciale นะฮะขับเถื่อนดีเหลือเกินนะฮะชอบมากเลยครับผม PB Supercar ชอบแบบนี้ไหมฮะถ้าชอบนะฮะเดี๋ยวพาไปดูคลิปเพิ่มเติมได้เลยนะ เขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับผมไฮเปอร์คาร์กับซูเปอร์คาร์นะฮะคันหนึ่งก็น่าจะตกอยู่ สองสาม ล้านดอลนะฮะเข้าไทยก็น่าจะหลัก สองสามร้อย ล้านนะฮะแต่บอกเลยฮะมี แปดสิบ คันในโลกสำหรับตัวคันนี้โหชี้ยากฮะคันนี้ แปดสิบ คันในโลกแต่ขายหมดเรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้ก็ต้องรอคนขายมือสองนะฮะแล้วก็ราคาก็พุ่งอยู่แล้วนะฮะสเปคก็เลือกไม่ได้ต่างหากนะฮะเพราะฉะนั้น แปดสิบ คันหมดแล้วโอ้โห Huracan Performante ครับ วี สิบ Naturally Aspirated หรือ เอ็น เอ นะครับเสียงดุดันเหลือเกินครับผมคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้นะฮะ ชอบ Koenigsegg คันนี้ไหมฮะ สเปคนี้ Regera คุณจะออกแบบสเปคอะไรสีอะไรนะฮะอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาด้านล่างครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะฮะ แล้วก็เรามีช่องทางใหม่นะครับ Instagram ก็มีอัปเดตเรื่อยๆ อยู่นะฮะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะได้พูดคุยนะฮะ อย่าลืมนะครับกดไลค์แชร์ Subscribe ให้ช่องของเรานะฮะให้ช่องเราเป็นช่องหนึ่งเดียวในไทยที่พาไปดูไฮเปอร์คาร์แบบเน้นๆ สุดๆ แล้ว keep social distance แบบนี้นะฮะใส่หน้ากากด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมภาพ pb supercar ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าอยากเห็นไฮเปอร์คาร์คันไหนเขียนคอมเมนต์มาเลยครับไว้เจอกันครับ สวัสดีครับผม มาสแตงมา โอ้โห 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 โอ้ Cesare ครับ โอ้โห ไปแล้วครับ ไปไกลแล้ว